เตียงนุ่มมากนะครับ
นุ่มมากเลยครับ
ไหนนี่ นี่ โอ
พอ้ได้นะครับ
เออ
ได้ยอท่าเลย
ทดสอบเตียง
ทดสอบเตียงนะครับเขาลงอย่างนี้ครับ
เออ สุดยอดมากนะครับ
ก็ยังได้อยู่นะครับก็พอ
เฮ้ย
โอ้ไปล้างจานวะ นี่ อย่างนี้เลยล้างเกลือล้างจาน
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ ตอนนี้เราเจออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเราเจอ
เราเจออะไรครับ
น่าจะเป็นสมบัติทะเลครับเป็น
อุ้ยสมบัติทะเลครับอุ้ยน้ำมา น้ำมา
ของดีเลยครับ
น้ำมาน้ำมา
ป้ากินมด
เอาโห
เอา
น้ำลด
มดมดกินแมว
อือหือกินโค้กอะไรนะ
กินโคกขึ้นยอดเขา
โอ้โหเนื้อ
นี่คือเนื้อจระเข้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ
จระเข้นะครับ อ่ะ
แซ่บกว่าเนื้อไก่เออเหมือนกับเนื้อไก่
ใช่ เหมือนเนื้อไก่อ้วนเนื้อไก่
เพราะว่าตัวนี้มัน น่าจะกินไดโนเสาร์มา เพราะว่าเนื้อมันเป็นกรึบๆมันเหมือน
มัน ถ้าเนื้อไก่มันจะ
แสดงว่าจระเข้ตัวนี้กินเนื้อไดโนเสาร์มา
เอาลองก่อน ดูดดิ ดิ อืม วันนี้เรามาเกาะล้านนะครับ ตอนนี้น้ำใสมากนะครับ ตอนนี้อันนี้เขาเรียกว่าหาดตายายนะครับ
ตายายครับ
เรียกว่าน้ำใสมากดูดูดู อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละเกาะกัน เออ อันนี้เราอ่านั่งเรือนะโอ้ดูมันโยกดิ เยอะ โยกแบบโยกอย่างนี้เลยอะ นี่เลยอะ เป็นไงครับความรู้สึกมันดูโยกโยกดูเวียนหัวไหม เวียนหัวมาก เวียนหัวมากรู้สึกว่า ตอนนี้เวียนหัวนะครับมัน รู้สึกว่ามัน ยกขึ้นยกลง น้ำจะกระเด็นด้วยนะครับตอนนี้ อันนี้เรานั่งประมาณมาสิบห้านาทีได้แล้ว เกาะน่าจะได้ถึงครึ่งทางแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ่าน่าจะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ออกก็ร้อนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกาะล้านแล้วเนาะมาถึงเกาะล้านแล้วมันเป็นยังไงครับ มัน โยกเยกเนาะ มันโยกเยกมากเลยเนาะ นี่ครับพอเรามาถึง เกาะล้านแล้วเราก็ต้องโทรเรียก อ่าบอกเขานะครับเดี๋ยวเขาจะเอารถมารับนะครับ รับไปที่พักนะครับ ทางค่อนข้างแคบนะครับนี่ครับวิวดีนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับที่พักเป็นยังไง เราไปดูครับผม ยังไงครับมันห้องห้องเป็นยังไงครับตอนนี้ มีอันนี้เป็นเตียงเสริมนะครับอันนี้เป็นเตียงเตียงนอนใครอันนี้ใครใครจะนอนข้างล่างแค่นั้น
มั่นใจอย่างขึ้นแบบ
หรือว่าแอร์เย็นมากอันนี้เราเตรียมอะไรบ้างบ้างนะ
อันนี้คือ
คุณอ่า
เนื้อครับ เนื้อแล้วก็หมึก
หมูนะครับเป็นหมู
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งไก่นะครับ
โอ้ไม่แต่น้ำ ต้องไปเปลี่ยน
ได้อยู่ นี่เป็น
น้ำเพื่อไหนน้ำเตรียมถุง
โอ้
เปลี่ยนซื้อน้ำแข็ง
อันนี้เป็นหมึกนะครับข้างล่างเป็นหมูมันจะเป็นหมูนะครับ ตอนนี้หมูแช่น้ำอยู่
หมูแช่น้ำนะครับหมูเล่นน้ำ
เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่น้ำแข็งไว้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะรีวิวห้องให้ดูนะครับนี่ โอ้โหนี่มันจังคนละโลกซะเหลือเกินนะครับกับข้างนอกอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็นไม้นะครับ อ่ะไหนมารีวิวห้องหน่อยครับ
ห้องก็ดีนะครับน่าจะมีเด็กสักสองสามคน
เอาอันนี้เป็น หัวหน้าทิปนะครับ คุณอับดุลอันนี้เป็น ใช่ครับเป็นคนเริ่มต้นแล้วก็จัดทริปนี้อ่า ไหนรีวิวห้องหน่อยครับอันนี้อันนี้กี่บาทครับ
นี่ห้องห้องเราก็ดูมาห้องละพันสี่
กี่บาทครับ
เพิ่มเตียงสามร้อย
ฮะพันสี่ห้องหนึ่งพันสี่มันมีอีกห้องหนึ่ง
เพิ่มเตียง สามร้อยนี่เตียงละสี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อย
พันสามบวกสี่ร้อย
อ่าแล้วก็
นี่แล้วห้องน้ำก็กว้างใหญ่มากเลยครับ
อ่ะอันนี้ห้องน้ำนะครับ
มันก็สวนสนุกครับดู
นี่
นี่
เอ้ย อันนี้โถส้วมอันนี้เป็นไฟเหลืองด้วยนะครับ
โอ้ แต่ถ้าไหนก็ได้นะครับหกเก้าว่าแล้วแล้วแต่
เดี๋ยวทดทดสอบเตียงให้ดูหน่อยครับทดสอบเตียง
ทดสอบเตียงนะครับ เขาต้องอย่างนี้ครับ
เออ ดีดีดี ดี สุดยอดมากนะ
ก็ยังได้อยู่นะครับก็พอ
นี่ เลย โอ้
พอได้
ขยมขยม เตียงนุ่มมากนะครับ
นุ่มมากเลยครับ
นี่ นี่ โอ้
ได้นะครับ พอได้ยอดท่าเลย
โอ้โหอันนี้ตู้เย็นไหนตู้เย็นตู้เย็นนะครับ
ก็สีขาวยี่ห้ออะไรเนี่ย ออโคออโค
เปิดเปิดตู้มีชาเขียวอยู่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอาเอาเอานี่เสียไว้
เอาเดี๋ยวสีฮะอันนี้แสไว้ก่อน
เอาเสียไว้
มีพัดลมให้ด้วยนะครับแอร์เย็นมากนะอ่าเขาเขาอ่ามีของแถมมาให้นะ
อันนี้เราก็มีมาม่า
นี่ครับ
เขาเขาแถมมาม่าให้เราแล้วก็เป็นกาแฟ สามซองอย่างละสามตามจำนวนคนนะครับ
เพราะว่าเราพักห้องละสาม
อันนี้ก็สบู่รีสอร์ทนะครับถ้าใครเคยไปก็จะรู้ดี
รู้นะครับ สบู่เล็กอ่านี่เป็น
นี่เป็นการต้มน้ำร้อนครับ เอาไว้ต้มมาม่าต้มกาแฟนะครับ
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนไดร์เป่าผมหรือเปล่าครับ
นี่เราขอดูมัน
ลองลองลองใช้ดู ลองใช้ ใช้ยังไง
นี่นี่นี่มันต้องเปิดก่อน
อ๋อแล้วกดดูนะครับ
กดแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
เอาปลั๊กไม่เสียบ
โอ้โหปลั๊กไม่เสียบแล้วจะ ใส่ยังไงครับ
นี่
กด
มาแล้ว เดี๋ยวเลยครับ ของแท้ครับของแท้ของแท้ดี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 
นี่เป็นกระจกนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะใสนะครับ นี่ก็เป็นปลั๊กฟงปลั๊กไฟนะครับห้องออกจะธีมขาวๆนะครับนี่เป็นกระจกนะครับแม่ตรงนี้ หน้ากระจก
หน้ากระจกก็ได้นะครับหน้ากระจกก็ได้นะพี่
หน้ากระจกนี่ไหนไม่เห็นไหน
บอ
โอ้
บ้าบอ
เดี๋ยวเราจะ ไปรีวิวข้างนอกนะครับ
ได้ครับไป
ว่านอกห้องเรามีอะไรบ้าง
ก็จะมีโซนปิ้งย่างให้ครับกับลานการ
นะมีเป็นที่ปิ้งย่างนะครับใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็ที่นั่งเล่นนะมอเตอร์ไซค์สองคัน
อันนี้เป็นโต๊ะ กลางคืน
โต๊ะสเตนเลสอย่างดีเลยครับเป็นต้นไม้ครับธรรมชาติ
ใช่ครับอ่ะ นี่ครับ
มามามา
นี่
นี่พอดีเลย
เป็นไหนท่าไหนทำท่า นี่ท่าอะไรครับเนี่ย อ๋อเป็นท่าดูดนะครับ
เขาดูดบุหรี่ยอดของไฟเขาก็มีแบบวิบวับให้นะกลางคืนสร้างบรรยากาศ
อ๋อใช่เขาบอกว่าเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
หลอดเทียน
อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับอันนี้เป็นโต๊ะอะไรครับ
นี่โต๊ะไม้ทาสีขาวไว้มีเก้าอี้ให้สองตัว
อันนี้เป็นน้ำจะเป็นน้ำลำไยนะครับโอ้โห
เป็นไหมครับ
น้ำลำไยนะครับ
<coughs>
อ่า มันท้องวับวับเฮ้ยวันนี้ยังไงครับได้เท่าไหร่ครับ
นะ
ได้เท่าไหร่
วันนี้นะครับทีเด็ดอาร์เซนอลวันที่ยี่สิบแปดนะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งทีเด็ดสองทุ่มอาร์เซนอลต่อครึ่งลูกครับจัดใส่เต็มครับขายบ้านไปเลย
อ่าตอนนี้เรามาหาดอะไรนะ
ตากับยายครับ
หาดตากับยายนะครับบันไดรู้สึกว่าจะชันมาก นี่เป็นทรายนะครับอันนี้เป็นหาดตากับยายรู้สึกว่าจะมีแต่หินนะครับเดี๋ยวเราลงอ่ารู้สึกว่าอากาศ อากาศกี่องศาครับตอนนี้
โอ้มันเป็นตาเล่นตับ
เฮ้ยแล้วใครลอยใครมาทำอะไรครับเนี่ย
โอ้อันนี้ ต้องบอกกันนั่นก็
เอา
เอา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 อยู่ผู้เดียวในเกาะ
รู้สึกว่าเราเราจะเจอ เจอเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันคืออะไรครับเนี่ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
สัตว์ทะเลมันเป็นสัตว์ทะเล
ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เอ้ย
Surprise, motherfucker.
เอ้ย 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 ไหนเอาเอาเอาลงมาบนอู้หนาม
น้ำไหล
รู้สึกว่าหนามจะแหลมมากนะครับ
น้ำที่อูฐกินนะครับ
โอ้มันมีขนผมด้วยนะ
มันกินเนาะ
ไอเดียอูดมันกินนี่เด็
เออ
อันนี้คือหาดตายายอันนี้เมื่อกี้คือหาดอะไรครับ
นี่คือ
หาดปลอม
อีกฝั่งหนึ่งหาดตายาย
อันนี้คือหาดตายายของจริง
นี่เลย
อ่าตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับใช่ไหม
ได้คนมากมาก
แต่ว่าอุณหภูมิไม่ถึงสี่สิบก็เลยอุณหภูมิไม่ถึงสี่สิบก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่
แบบไม่
ไปไปย่างเลยดู ไปข้างล่างเลยไปข้างล่างเลยต้นไม้ ตอนนี้จะจะไปไหนครับ
วันนี้เราจะไป
ฮะ
สาว
จะจะไปไหนครับตอนนี้
ที่ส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 ี่อย่างเดียว
จะไป สอบถามความรู้สึกนะครับมันเป็นยังไงครับ
โคตรร้อนเลย
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็สี่สิบสององศาแล้ว
ภูมิสี่สองสี่สามไม่ใช่มันสามสิบเอง
ถูกต้อง สามสิบใช่ไหม
อันนี้เหมือนจะเป็นที่นั่งของเรานะครับสุดยอดเลยครับ อ้าว ทะเล ทะเล โอ้
ได้เย็นแล้ว
ตอนนี้เราอยู่หาหาดอะไรนะ
นี่เราอยู่หาด หาด
หาดจอมเทียน
เออใช่ครับเราอยู่หาดจอมเทียน
อันนั้นเหมือนอันนั้นเป็นต้นไม้รูปหัวใจ
ใช่ครับนั่นเป็นต้นไม้ที่เขาว่ากันว่า
แต่ว่า นั่นไง แต่มันไม่รู้มันเป็นหัวใจยังไงนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีวิวสวยๆให้ดูนะครับเป็น
ก็จะมี
เป็นไอเป็นดาราฝรั่งเขามาถ่ายหนังฮอลลีวูด
<laughs> รู้สึกว่าน้ำใสมากนะครับ ใส น้ำใสไหมครับ น้ำใสไหมครับ
น้ำใสมากครับ น้ำใสใสและขาวมากครับ
ขาย <laughs> น้ำขาวมากนะครับเฮ้ โอ้ ต้องมาเซลฟงเซลฟี่กันหน่อย
เออมาดิ
เอ้ย เอ้ย
ว้าย
เอ้ย
ของแท้ตอนเขายกขานี่มันสุดยอดจริงๆ
โอ้ มันเป็นหาด รู้สึกว่ามันจะลึกลงเรื่อยๆนะครับ
เราก็จะไปลึกๆเลยไง ว่าจะรอดำน้ำสักหน่อย แล้วก็ข้ามไป
ลมแรงมากนะครับตอนนี้
ฉลาม เราจะข้ามไปขี่ฉลามกัน
ขี่ฉลามแล้วก็ฉี่ปลาโลมา
ได้แล้วก็ไปก่อนนู้นนู้น
แล้วก็ยังไงครับ
เขานี่เขาทำอะไรกันนี่เด็กน้อยจะดำน้ำนะครับ เนี่ยเนี่ยเขากำลังไปนี่แหละเราก็จะไปแบบนี้แหละครับ
เฮ้ ใช่ครับ
อืม
สุดยอดมาก อันนั้นก็อันนั้นทำอะไรครับ
อันนั้นนะ
ดีพระเอกหนัง ตอนนี้เรา อยู่หาดจอมเทียนนะครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับคลื่นรู้สึกว่าคลื่นแรงมากนะคลื่น มันแบบแรงมากเลยครับดูดิคลื่นแถวนั้น นะมึง <laughs> ตอนนี้น้ำนี่มันซัดขึ้นมาเยอะ โอ้โหโอ้โห โอ้ ตอนนี้เราเจออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเราเจอ
เราเจออะไรครับ
น่าจะเป็นสมบัติทะเลครับเป็น
อุ้ยสมบัติทะเลครับ
เป็นเหมือนไอ
อุ้ยน้ำมา น้ำมา
ของดีแล้วเป็นน้ำมาอะไร
น้ำมา สุภาษิตน้ำมา
ปลากินมด
เอา
เอา
น้ำลด
มดมดกินแมว
อือหือ เข็นน้ำคก
นี่มัน
เอาไม่ใช่
เขียนน้ำเขียนน้ำคกมันหนักไหมน้ำคก
เข็นโคก เข็นโคก เข็นโคกอะไรนะ
กินคกขึ้นยอดเขา
โอ้โห ตำน้ำพริก
นี่ ผมน้ำพริกใส่ปลาแดกด้วย
นี่เป็นไงตำน้ำพริกใส่ปลาแดก
นี่อันนี้มันเป็นไอเขาเรียกอะไรของวานอะอ้วกวานอะที่แพงๆนะครับ
ตอนนี้เราเจอ โอ้โห พวกวัน
อ้วกวาน
นี่ครับเอาขึ้นไม้ดูหน่อยครับขึ้นไม้ดูหน่อยครับ ดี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  ดี
นี่ครับ
นี่นี่
เอออ้วกวานครับ
ไหนครับ ไหน
<laughs> บ้าเอ้ย
มีแต่ทรายโอ้โห
พวกเด็กน้อย
ตอนนี้อยู่หาดจอมเทียนนะครับเฮ้ย นั่นอะไรครับ
นะ
สัมภาษณ์มันดิสัมภาษณ์นะ
เราไปสัมภาษณ์มัน
อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณเมสซี่นะครับไป
ไป
สัมภาษณ์นะครับ
เอ่อ
อันนี้
อะไรอ่ะ
กำลัง
ที่ว่าอะไรครับ
เขียนอะไรอยู่ครับ
ไอ้กำลังเขียนเขียนชื่อคนรักครับ
เออ นี่คุณมาเที่ยวกับใครครับ
มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับใส่แว่นดำๆยืนอยู่นู่น
เหรอ
เอา
อ๋อแล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบห้าปีนี้ครับ
ผมทายเลยคุณอยู่ประเทศไหนมาจากประเทศอะไร
เอ่อมาจากบราซิลครับ
โอ้ย
บราซิล
งั้นคุณก็ต้องรู้จักเนย์มาร์ดิ
เนย์มาร์
นั่นไง
ไหนเนย์มาร์ โอ้เนย์มาร์ถ่ายรูป
เนย์มาร์
เนย์มาร์กู
ไปขอถ่ายรูปเนย์มาร์ดิ
กูบอกถ่ายเบื้องหลังเนย์มาร์ถ่ายแต่รูป
เนย์มาร์ดิ
ตายแล้ว
สวัสดีครับ
เราจะทำอะไรกันครับตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังจะดังไฟดังไฟกี่
ตอนนี้อยู่เพิ่งเล่นน้ำเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ก็พ่อครัวครับ
ก็ กำลังหมักหมูอยู่นะครับเดี๋ยวน่าจะอีกไม่นานก็น่าจะได้กินนะครับ
พ่อครัวกำลัง
เดี๋ยวรอชมตอนฉากต่อไปตอนก็
นี่ซอยแล้วปะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะก่อไฟทำการก่อไฟตรงบริเวณนี้นะครับ
ชิมของ
มีนกเกี่ยววะ
เอาละครับผมตอนนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาอะไรครับคุณสายมันมีปัญหายังไงมันเกิดปัญหาอะไรครับตอนนี้
ยังไฟไม่ติดเพราะว่าลมแรง
ไฟไม่ติด เพราะลมแรงแต่ผมมองไปนี่มันเหมือนจะไม่มีลมนะครับ
สงสัย สงสัยคงไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
มันนี่คืออะไรก็เรามีอะไรจะสารภาพไหม
คือ
ไหนลองจุดดูนะครับ
ไม่น่าอ่อมวะ
เราใช้เศษไม้ให้มันเป็นประโยชน์ใช่ไหม
แต่มันไม่เห็นไม้แห้งไหม
อ่ามันจะติดไหมครับคุณดุลยวัฒน์
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยอะไรเลยเหรอ
ไม่มีน้ำอ่อยอะครับ
ฮะไม่มีอะไรอ่อยไม่มีคนอ่อยเหรอ
คนอ่อยเหรอ
โอ้ว้าวมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเอาละครับอือหือ
ลำรถใหม่ลำรถใหม่ ลำรถใหม่เออ
นี่โอ้โหมึง
เอามาติดมั้ย
แล้วมันอันนี้มันอันนี้มันเปียกรู้สึกว่า
อู้ดับดับ
เห็นติดติดเอา
จะ รู้สึกว่า อ่าถุง
เอาหาห้ามไปมามาไปไปมา
ถุงจะเปียกนะครับตอนนี้เอาละครับผมตอนนี้เอาละครับนี่ครับเอา
เฮ้ยครับ
เป่าเป่าเป่าเอาละครับมาแล้วอือแสงแห่งความหวังก็เรียกว่าแสงแห่งความหวัง
เอาไปไหม
มาแล้วครับอ่าใบไม้นะครับ มีคนไปเก็บใบไม้มาด้วยนะครับรู้สึกว่าอ่าเหมือนจะไหม้แล้วนะครับตอนนี้
มันใหม่อย่างเราบางอย่างแล้ว
ต้องมันต้องเป่านะครับองค์ประกอบของที่จะทำให้เกิดไฟมันมีอะไรบ้าง
หนึ่งเลยไฟแช็ก
ก็มี
เอา
ก็มีลมไง
มันจะมี
ไม่เรียนเรียนมา
เชื้อเพลิงมี
มีลม
มีออกซิเจนแล้วก็มีความร้อน
อ่า อ่า วิทยาศาสตร์ก็มา
อ่า
เฮ้ย
สามอย่างนี้จะทำให้เกิดไฟได้
ถ้าไม่มีออกซิเจนไฟก็จะดับ
ถ้าขาดอ่าถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป
ขาขาออกซิเจนก็
ไฟก็จะไม่ติดนะครับ
ขาออกซิเจนก็หายใจไม่ออก
อ่าน่าจะติดแล้วครับตอนนี้หมูเราน่าจะได้กินแล้ว
มันมันเปียกวะ
บ่เออเปลี่ยน
ได้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเป็นน่าจะอันนี้เป็นปลาหมึกนะเป็น อ่าเป็นโครงเป็นเหมือนส่วนประกอบของปลาหมึกนะแล้วอันนี้ก็เป็นหมูนะมี วันนี้เราจะมาซื้ออะไรกัน
วันนี้เราจะมากินเนื้อจระเข้กันนะ
จระเข้
เหมือนเนื้อหมาหรือเนื้อแมว
เดี๋ยวอยากชิมอยากชิมเนื้อจระเข้ ก็เลยอยากจะซื้อไปลอง
บ่เอาไปเลย
เนื้อ
นี่คือเนื้อจระเข้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับเรามาลองชิมกัน
จระเข้นะครับ ลองชิมดู
ไม่รู้รสอะไรนะเนื้อมันเป็นเอ่อเป็นใหญ่ๆเหมือนเนื้อเนื้อไก่
ไหน
เออเหมือนเนื้อเนื้อไก่ปิ้งไก่
เออเหมือนเนื้อไก่ อ่ะ
แซ่บกว่าเนื้อไก่เออเหมือนกับเนื้อไก่
ใช่ เหมือนเนื้อไก่ว่าเนื้อไก่
เขาหลอกเรา
ไหน อ่ะ อืม เหนียวคือเหนียวกว่าเนื้อไก่ อืมกรึบกรึบ
คือ
อืม กรึบกับกว่าเนื้อไก่
อืมเพราะว่าตัวนี้มันน่าจะกินไดโนเสาร์มาเพราะว่าเนื้อมันเป็นกรึบๆมันเหมือน
อืม มัน ถ้าเนื้อไก่มันจะ
อะไรว่าจระเข้ตัวนี้กินเนื้อไดโนเสาร์มา
กลิ่นกลิ่นมันไม่เหมือนไก่สรุปก็คืออร่อย
อืม ก็อร่อย
แพงครับ แพงดิ
แต่ก็เป็นไก่
ก็เหมือนไก่ไม่ใช่ไก่
ก็ แต่ไม่ใช่ไก่ครับแต่เป็นเนื้อไก่
น้ำมา
ป้ากินมด
อ๋อเก่งมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองหนวดปลาหมึกเดี๋ยวกินพร้อมกันนะครับ
ครับ นี่ครับ
รู้สึกว่ามันจะเหมือนจะอร่อย
ลองดู
น้ำจิ้มนะครับ เอาลองก่อน ดูดดิ ดูด ได้ นี่ครับอืม อืม
ได้อยู่
อืมเอา
น้องแซ่
อืมกรุบกรุบ เรากินเนื้อจระเข้ต่อ
ลองลองสีนี้
อืม เนื้อจระเข้นะครับ
อือไก่ชัดๆ
อือ แต่มันมีกลิ่นจระเข้อยู่นะครับมันเป็นยังไงมันกลิ่นจระเข้ อืม นี่ครับมันเป็นเหมือนเนื้อไก่แต่มันมีกลิ่นจระเข้ อ่าแต่ว่าอร่อย ตอนนี้กำลังจะทำอะไรนะ ตอนนี้ เหมือนมีคนหลับนะครับ เหมือนจะมีคนหลับนะครับตอนนี้ มันตื่นแล้ววะ
ตื่นปะ
ตอนนี้ทำไม
มึงคือบ่หลับใจ
ทำไมถึงหลับครับตอนนี้
เออหมดเวลาแล้วหมดครึ่งชั่วโมงแล้ว
เบิดแล้วเบิดเวลา
เอาละน้องครึ่งชั่วโมง
มันตีสามแล้วปะ
นี่อยู่ข้างนอกนะครับนี่อยู่ข้างนอกแต่ว่า มีคนมาหลับนะครับโอ้โห อันนี้ชมหน้าคนหลับนะ
คนหนึ่งมันมันนอน
อันนี้มาพักผ่อนของแท้นะมามาพักผ่อน
คนหนึ่ง
คำว่าพักผ่อนนี่คือพักผ่อนคือนอนนะครับ พักผ่อนคือพักผ่อนจริง
มันอยู่ของเว้ยเหมือน
ๆนี่คือมาพักผ่อนจริงๆ
เฮ้ยบ่หลับหลับ
เอา เอาไม่เอา มาพักผ่อนจริงๆนะครับ
พาไปนอนหน่อย
เพลงอย่าง
นั่งนั่งหลับตาเศร้าเศร้าเศร้าแล้ว
เหนียวมือ
มีอย่างก็เฮ็ดให้หัวเราะบ่
บ่
เต้นด้วย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ
เราจะกลับแล้ว
กลับแล้วใช่ไหม
ก็ ใช่ครับ
ตอนนี้เวลากี่โมงครับ
ก็ เวลานี้เวลาประมาณห้าโมงได้
เฮ้ยบ่ทันเลยว่ะ
เอาเอาบีบแต่ว่าเขาละขั้นว่า ขั้นจอดขั้นจอดบอก จอดจอด
เอ่อตอนนี้รู้สึก รู้สึกยังไงครับกับการ ครั้งนี้ครับ หัวหน้าทริป
ม่วน ม่วนอยู่เติมนึง
หัวหน้าทริปนะครับ ลมแรงหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นเรือ
ก็ได้เล่นน้ำครับ
รู้สึกยังไงนะครับ โดนไปกี่บาทครับ
ไปเยอะนะครับแต่ว่าถ้าคิดคิดดูแล้วก็ น่าจะเล่นหาดแถวบ้าน
<laughs>
ครับ มาก่อน
อ่า
แต่ก็พอดีสวยมัน
โอ้โหดู ดู
เนี่ย
รอยกมาเลยอ่ะ อันนี้เหมือนจะต่อแถวซื้อบัตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปหน่อยครับ
ก
เป็นยัง
็
อ่า
คลิปนี้ก็สนุกครับเที่ยวเพื่อเพื่อนร้อยปีเจอกันที
อ่า
ก็สนุก
เดี๋ยวปีใหม่สงกรานต์ก็เจอกันอีก
แนะนำ ทริปหน้าภูทับเบิก
อ่าคลิปหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
อ่ะ
สองสอง
สวัสดีครับสองสอง สองสอง ตอนนี้เหมือนเราเจอเบื้องไอ้วัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมมันต้องงุ้มมันต้องงุ้ม
เราเจออะไรนะ ฮะ
มันต้องงุ้มจ้ะ
เฮ้ย